สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวความรู้สึกหลังดู Secret Invasion ในตอนที่ 4 กันดีกว่านะครับ ก็เรียกได้ว่าตอนนี้เองเนี่ยพีคหลายจุดมากๆ มันหลายจุดมากๆ ติดอย่างเดียวมันสั้นไปหน่อยนะครับผมเรียกได้ว่าไม่หน่อยแล้วจริงๆก็บอกไว้เลยว่าค่อนข้างสั้นมากๆเลยนะครับทำให้ไอ้ตรงเนี้ยมันกลายเป็นเหมือนข้อเสียเดียวของตอนนี้เลยแล้วกันนะครับ Secret Invasion ในตอนที่ 4 เองเนี่ยก็เป็นเหมือนเรื่องราวที่เริ่มคลี่คลายออกมาแล้วถูกไหมเป็นเหมือนการที่เหล่าสเกลเนี่ยเริ่มลงมือที่จะยึดโลกจริงๆแล้วนะครับซึ่งแน่นอนตอนนี้อย่างแรกที่เปิดเผยกันออกมาเลยเนี่ยนะครับผมก็คือตัวของผู้พันโรดี้เนี่ยเป็นสเกลปลอมตัวมานั่นเองนะครับ และเขาก็ได้ทำการไล่นิกฟิวรี่ออกไป เพราะนิกฟิวรี่เนี่ยดูจะขัดแข้งขัดขาสุดๆถูกไหมแล้วก็มีแผนการที่จะฆ่านิกฟิวรี่ด้วยโดยการส่งภรรยาของเขาอย่างตัวของวาลาไปฆ่า แต่สุดท้ายก็ไม่สำเร็จนะครับผม เพราะว่านิกฟิวรี่เองเนี่ยก็รักกับภรรยาดีนะครับผมเรียกได้ว่ามีความสัมพันธ์มีการผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะนะครับ ก็ทำให้แผนการสังหารตัวของนิกฟิวรี่เนี่ยไม่สำเร็จครับ แต่ทีนี้เองถึงแม้ว่าแผนการสังหารนิกฟิวรี่จะไม่สำเร็จเนี่ยนะครับผมแผนการอื่นๆเนี่ยก็ดูจะดำเนินต่อไปได้ถูกไหมนั่นก็คือการที่จะก่อสงครามระหว่างอเมริกากับรัสเซียนั่นเองนะครับรัสเซียเองเนี่ยได้ถูกระเบิดไปก่อน ซึ่งระเบิดตรงนี้เองก็เป็นฝีมือของกราวิกหรือว่ากลุ่มสเกลซึ่งมันนะได้ทำออกมาให้ดูเหมือนว่าเป็นฝีมือของอเมริกานะครับผมเป็นกลุ่มของอเมริกาถูกไหมเป็นกลุ่มแบบกลุ่มผู้ก่อการร้ายชาวอเมริกา ที่นี้เองสถานการณ์เนี่ยมันก็ตึงเครียดมากๆเลยอย่างที่เราเห็นกันในซีรีส์ว่าอเมริกาเองเนี่ยก็กำลังส่งประธานาธิบดีไปคุยกับทางรัสเซียไปเจรจาเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยด้วยซ้ำไปนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับผมกราวิกก็ได้ดักลอบโจมตีขบวนของประธานาธิบดีอเมริกา เพื่อที่ว่าจะได้ทำให้อเมริกาคิดว่ารัสเซียเนี่ยเป็นคนจู่โจมนะครับและเกิดสงครามกันตรงนี้เองเนี่ยถามว่าแผนการสำเร็จไหมแผนการจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นการฆ่าประธานาธิบดีเลยด้วยซ้ำไปแต่แค่มาจู่โจมแบบนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะสำเร็จไปขั้นหนึ่งเลยครับแต่ที่นี้เองเนี่ยมันก็มีจุดเปลี่ยนตรงที่ว่านิกฟิวรี่กับเทโลสเนี่ยได้เข้ามาแทรกแซงตรงนี้แล้วได้มีการตายของเทโลสเกิดขึ้นนะครับผมพอเทโลสตายเนี่ยร่างของเขาก็เป็นร่างของสเกลถูกไหมทำให้โลกเนี่ยได้รู้ถึงการมีอยู่ของสเกลมากขึ้นนะครับที่นี่เองเนี่ยมันอาจจะเป็นการทำให้อเมริกากับรัสเซียไม่ต้องมาสู้กันแล้ว เพราะว่ารู้ว่าจริงๆเนี่ยอ๋อทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่ได้จะสู้กันแต่เป็นเพราะว่าสเกลเนี่ยคอย manipulate เหตุการณ์อยู่คอยบงการเหตุการณ์อยู่ด้านหลังอยู่ตรงนี้เองน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย การตายของเทโลสเนี่ยนะครับผมน่าจะทำให้โลกเนี่ยตื่นตัวกับการมีอยู่ของสเกลและกลายเป็นว่าสงครามอ่ะเปลี่ยนฝั่งเลยนะครับกลายเป็นมนุษย์เนี่ยจะรวมตัวกันต่อสู้กับสเกลแทนนั่นเองเนี่ยผมคิดว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องเลยนะครับเพราะตอนนี้เองเนี่ยสเกลพยายามจะแบบว่าปลุกปั่นมนุษย์ให้ตีกันเอง แต่ตอนนี้ มันไม่สำเร็จแล้วถูกไหมนะครับผมคิดว่าตรงนี้น่าจะค่อนข้างยืนยันเลยแหละว่าแผนสเกลในการที่ทำให้เกิดสงครามโลกเนี่ยไม่น่าจะสำเร็จแล้ว แต่จุดที่ตามมาเนี่ยมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับเพราะว่าสงครามกับสเกลเองเนี่ยมันเหมือนเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเองถูกไหมสเกลเองเนี่ยยังรอบอยู่ในโลกอีกเต็มไปหมดเลยนะครับมนุษย์เองเนี่ยจะต้องทำยังไงต่อล่ะมนุษย์เองจะต้องมานั่งหาวิธีในการตรวจจับสเกลหรือเปล่าแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือตอนนี้เองเนี่ยตัวของไกอาก็ได้กลายเป็นซูเปอร์สครัลไปแล้วนะครับและตัวของไกอาก็ดูไม่ได้อินกับแผนการของเทโลสด้วยถูกไหมตรงนี้เองเนี่ยก็อาจจะทำให้ไกอาตั้งฝั่งใหม่ขึ้นมาได้หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่คิดว่าน่าจะมีบทต่อไปในอีกหลายเรื่องอีกแน่นอนเลยครับที่นี้เองเนี่ยนะครับผมจุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งก็คือแล้วมนุษย์จะสู้กับสครัลยังไงในเมื่อสครัลเนี่ยเป็นซูเปอร์สครัลไปแล้วโอเคสครัลเนี่ยอาจจะมีหลาย objective ถูกไหมเปลี่ยนตัวเองให้มีพลังพิเศษแล้วก็ก่อสงครามกับมนุษย์ตรงนี้ก่อสงครามกับมนุษย์อาจจะล้มเหลวไปแต่อย่าลืมว่าอีกหนึ่งเป้าหมายของพวกเขาเนี่ยพวกเขาทำสำเร็จนะครับผมพวกเขาเนี่ยได้เปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นซูเปอร์สครัลได้สำเร็จแล้วตอนนี้ก็ดูจะมั่นใจเลยว่ายังไม่สามารถเปลี่ยนไปได้เยอะขนาดนั้นถูกไหมไม่ได้สามารถเปลี่ยนสครัลทุกคนกลายเป็นซูเปอร์สครัลไปได้แต่อย่างน้อยๆเนี่ยก็อาจจะมีสครัลจำนวนหยิบมือนะครับผมที่ถูกเปลี่ยนไปแล้วและอาจจะสามารถออกมาสู้กับเหล่ามนุษย์ได้แล้วในตอนนี้ก็เป็นการ confirm อีกหนึ่งอย่างมากขึ้นด้วยนะครับว่าพลังที่ได้มาเนี่ยไม่ได้ว่า1คนได้1พลังถูกไหมไม่ได้แบบว่าตัวของกราวิกมีแค่ Extremis แต่กราวิกเองเนี่ยได้พลังของ4ตัวอย่างที่เอามาทดสอบเลยก็คือพลังของกรูทเองพลังของ Extremis พลังของ Thought Beast แล้วก็พลังของ Cull Obsidian นะครับคือตอนนี้มันยังไม่ได้โชว์มา4พลังหรอกแต่โชว์มา2พลังแล้วก็ค่อนข้างจะคาดเดาได้เลยว่าน่าจะมี4พลังอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้เองก็กลายเป็นปัญหาใหม่ที่จะต้องมาจัดการกับสครัลแล้วก็เท่ากับว่าตอนนี้ปัญหาน่าจะมี2อย่างหลักๆก็คือมนุษย์รู้แล้วว่าสครัลพยายามบงการอยู่แต่ปัญหาก็คือจะสู้กับสครัลที่เป็นซูเปอร์สครัลยังไงและ2จะแยกเหล่าสครัลที่ปะปนกับเหล่ามนุษย์เนี่ยออกยังไงนะครับน่าจะเป็นโจทย์สำคัญเลยตรงนี้เองคิดว่าน่าจะเป็นปมเนื้อเรื่องสำคัญที่มาในตอนนี้เลยนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยกับเรื่องราวตรงนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้แล้วกันนี่เป็นส่วนของเนื้อเรื่องนะจากนั้นเองเนี่ยเรามาดูทางฝั่งของตัวละครบ้างดีกว่าเราได้เห็นตัวละครของกราวิกไปแล้วในตอนนี้กราวิกไม่ได้มีการพัฒนาแต่อย่างใดแต่ตัวละครที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือตัวของไกอานั่นเองครับไกอาเนี่ยหนีออกมาจากพวกของกราวิกเองตอนแรกจะมาเอากับพวกของเทโลสถูกไหมแบบเฮ้ยพ่อมีแผนอะไรแต่พอฟังแผนของพ่อแล้วว่าตัวของไกอาเองอ่ะก็ไม่เอาแผนของเทโลสด้วยเหมือนกันแผนของเทโลสเองเนี่ยนะครับผมมันก็เฮ้ยไม่ได้ make sense น่ะพ่อหลอกตัวเองเกินไปแล้วทำให้กายอาเนี่ยเหมือนกลายเป็นตัวละครที่แบบว่ายังไม่ชัดเจนว่าจะไปฝั่งไหนตรงนี้มีโอกาสกลับไปอยู่กับกราวิกไหมคิดว่ายากแล้วนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นกายอาเนี่ยมาเจอกับศพของพ่อตัวเองอย่างแน่นอนถูกไหมอันนี้เห็นมาตั้งแต่ในตัวอย่างแล้วตรงนี้เองเนี่ยอาจจะทำให้กายอาเนี่ยกลายเป็นตัวร้ายใหญ่สุดไปเลยหรือเปล่าเป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่คิดว่าเรื่องราวของสครัลเองเนี่ยคงไม่จบลงแค่นี้แน่ๆแหละคือแบบว่ามันน่าจะลากต่อไปในหนังที่มีความเกี่ยวข้องกันเนาะไม่ว่าจะเป็น The Marvel หรือว่าจะเป็นเรื่องราวในอนาคตไปอีกเนี่ยสงครามอวกาศเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ได้มีการเกริ่นถึงเรื่องราวของจักรวรรดิ ของสครัลที่มันอยู่ในอวกาศด้วยคือมีสครัลเนี่ยหลายกลุ่มในอวกาศนะไม่ใช่ว่าสครัลทุกคนมารวมกันที่โลกแล้วแต่มันก็ยังมีสครัลอีกหลายที่ด้วยเหมือนกันตรงนี้เองอ่ะก็อย่างที่บอกไปว่าในหนังเรื่องนี้เองก็มีการ mention มาในหนังกัปตันมาเวลก็มีการ mention มาว่าศัตรูของสครัลคืออะไรครับคือชาวครีนั่นเองนะครับผมและชาวครีเนี่ยมีเทคโนโลยีสูงส่งมากๆตรงนี้เองเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องราวในอนาคตสืบต่อไปได้อีกเลยนะครับว่าสงครามระหว่างเผ่าพันธุ์ต่างๆในอวกาศเนี่ยจะกลายเป็นเรื่องราวระดับใหญ่โตขึ้นมาในหนังเรื่องถัดๆไปของ Marvel โอเค อันนี้เป็นส่วนของไกอาไปแล้วนะครับ ต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมอีกหนึ่งตัวละครที่รู้สึกว่าเป็นปริศนามากๆ นั่นก็คือตัวของโรดี้นั่นเอง ตัวของเขาเองเนี่ยได้ถูกเปิดเผยออกมาแล้วว่าเป็นสครัลถูกไหมเลยครับผม เฮ้ยแล้วทีนี้อ่ะโรดี้ตัวจริงจะไปอยู่ไหนนะครับ ถูกจับไว้อยู่แหละ ถูกไหมมันต้องถูกจับไว้อยู่ในฐานนั่นแหละ แต่ปัญหาก็คือโรดี้เนี่ยถูกแทนที่มันตั้งแต่เมื่อไหร่นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเขาถึงเดินได้คล่องปลอเลยก็ได้ถูกไหมแล้วก็นอกจากนั้นเองอ่ะเดี๋ยวมันจะต้องมีเรื่องราวถัดๆไปนะครับผมที่เป็นหนังออกมาแล้วเกี่ยวกับตัวของโรดี้เต็มๆเขาจะเป็นพระเอกของหนังเลยนะครับนั่นก็คือเรื่อง Armor War ที่จะพูดถึงเรื่องราวของชุดเกราะของ Iron Man เหล่าเทคโนโลยีต่างๆที่โทนี่สตาร์กเนี่ยได้ทิ้งเอาไว้นะครับตรงนี้เองเขาเป็นตัวเอกเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นมันต้องมีความเชื่อมโยงกับเรื่องราวของสครัลเนี่ยมาอีกแน่นอนตรงนี้ก็เป็นการพัฒนา 2 ตัวละครไปในตอนนี้เลยนะครับแล้วทีนี้เองเนี่ยอีกหนึ่งปัญหาก็คือด้วยความที่ว่ามันเหลืออีกเพียง 2 ตอนนะผมก็คิดว่าตอนจบเองเนี่ยคงไม่ได้สามารถแบบจบเรื่องราวของสครัลทั้งหมดได้แต่สิ่งที่จบก็คือสามารถจัดการตัวของกราวิกได้แล้วก็พวกของกราวิกที่นี้เองเนี่ยก็คงจะมีสภาสครัลอะไรเนี่ยถูกตั้งขึ้นมาใหม่นะครับผมมีการปกครองขึ้นมาใหม่แล้วก็จะลากไปยังอีเวนต์ในอนาคตนั่นเองเอาจริงๆนะซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ผมดูแล้วคิดถึงอนาคตมาเวลเยอะมากๆเลยถูกป่ะคือแบบว่าทุกตอนเนี่ยหลังดูจบเราคิดเลยว่าเฮ้ยมันจะเป็นเรื่องราวอะไรต่อนู่นเรื่องราวอะไรมันจะต่อไปได้นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดคือไม่ได้มองไปถึงแบบจบซีซั่นนี้เท่าไหร่แล้วอะพอมองแล้วว่าจบซีซั่นนี้โอเคยังไงพวกของกาวิกอาจจะถูกจัดการไปแต่อนาคตของสครัลมีต่อแน่เราก็เลยรู้สึกว่าแบบเรื่องตรงเนี้ยมันน่าคิดต่อไปไกลมากๆแล้วมันดูยิ่งใหญ่มากๆส่วนเรื่องราวในซีรีส์ถามว่าสนุกไหมสนุกนะครับผมแต่แบบว่าคิดว่ามันสามารถไปได้มากกว่านี้เยอะก็เลยรู้สึก feel ไปทางนั้นมากกว่าตอนนี้เองเนี่ยจริงๆรู้สึกว่าทำออกมาได้ดีมากนะแล้วก็มีเรื่องความสัมพันธ์ของแบบเรื่องนิกฟิวรี่กับเมียด้วยถูกไหมแต่ทีนี้เองเนี่ยจุดที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นข้อเสียเดียวของตอนนี้เลยก็คือด้วยความที่มันสั้นไปอะครับมันรู้สึกไม่จุใจจริงๆนะมันแบบมันยังไม่ทันได้อิ่มอะมันยังไม่ทันจุใจเลยอ้าวจบแล้วอะไรแบบเนี้ยนะก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้ยังไม่ fulfill เท่าไหร่ทำออกมาได้ดีหมดติดอย่างเดียวคือสั้นไปนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยให้คะแนนอยู่ที่8เต็ม10นั่นเองและนี่ก็คือเรื่องราวของ Comic World Daily ในวันนี้ที่เราได้เอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกันยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ